แบบนี้นะคะที่อันนี้ไม่ใช่ของขลังวัดไหนนะจ๊ะนี่นี่คือเด็กๆที่เรากำลังเอาหย่านมนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคนพัฒนาลูกไผ่ออดนะจ๊ะดูจากชุดการแต่งกายแล้ว ทำงานแน่นอนจ้ะ <laughs> เมื่อนี้จะพาไปทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเฮามีลูกวัวที่เฮาทำการหย่านมนะคะ ทุกคนค่ะก็จะให้ไปเบิ่งว่าการที่คนออสเตรเลียหรือว่าชาวออสเตรเลียนี่เขาทำการอ่าหย่านมลูกงัวเวลาลูกงัวอายุครบ อ่า สี่เดือนห้าเดือน หรือแล้วแต่ความสมบูรณ์ของลูกงัวนี่เขาเจ้าจะให้ลูกงัวหย่านมนะคะ เพื่อที่จะให้คุณแม่เพิ่นได้บำรุงร่างกายพร้อมที่จะดูแลลูกชุดต่อไปที่เพิ่นจะคลอดมานะคะ ทุกคน วันนี้เรามีอะไรให้ทำไปดูกันเลยจ้า ไปเป็นกำลังใจให้กันนะจ้าอุ้ยพึ่ง มาลูกมามา ได้ยินเสียงข่อยเอิ้นย่างรวยๆมากพี่น้อง ลูกสาวตะพีดไปคุ้มไหลไหลจังใดกับว่ามา ข่อยก็เลยเอิ้นใส่ว่ามามามาลูกมาว่าจั่งซี้ย่างรวยๆไปเพราะว่าตะพีดก็เอาฟางไปไว้พุ่นน่ะนะคะ อันนี้เป็นคุณแม่นะจ๊ะ วันนี้ลูกสาวเราก็มาซอยนะจ๊ะ ค่ะทุกคนก็จะสงสัยเนาะก็ถามพัฒนันมาหลายคนอยู่ว่า อ่า งัว ออสเตรเลียงัวฝรั่งนี่เขาฟังภาษาอ่าบ้านเฮารู้เรื่องอยู่บ่ภาษาอีสานภาษาไทยเฮารู้เรื่องอยู่บ่ อ่าพัฒนันคิดว่าเขาฟังรู้เรื่องนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาได้ยินเสียงเฮาดูอ่ามันเกิดความคุ้นชินเนาะสัตว์เพิ่นก็มีหัวใจเพิ่นก็มีความคิดมีสมองคือกันพี่น้องมันก็จำได้ผู้ใดเป็นเจ้าของผู้ใดเคยเลี้ยงเคยเกี่ยนะคะ นี่นะคะเขาจะแยกมาไว้เพื่อจะ อ่าให้วัคซีนบำรุงร่างกายนะจ๊ะไอตัว seven in one นะจ๊ะแล้วก็สเปรย์ยา ป้องกันเห็บเหาแล้วก็ ป้องกันพยาธินะจ๊ะแล้วน้องๆก็จะโตกินหญ้าปานว่า เครื่องตัดหญ้าพุ่นแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> และนี่ก็คืออุปกรณ์ ที่เราจะทำงานกันในวันนี้นะจ๊ะ
ค่ะและนี่ก็คือกล่องอุปกรณ์ที่เราจะทำงานมื้อนี้นะจ๊ะข้างในก็จะมีพวกกรรไกรตัดแต่งขนหาง
ในกล่องสีดำก็จะมีพวก เข็มฉีดยากรรไกร
พวกบาร์โคดนัมเบอร์
หรือว่าเบอร์
ป้ายแล้วก็
พลาสติกเบอร์
จะมีเข็มฉีดยา
ต่างๆนะจ๊ะ
แล้วก็ที่สเปรย์ยานะจ๊ะทุกคน
ไอตัวสเปรย์ ไล่แมลงสีชมพูนี่ทั้งช่วยไล่แมลงแล้วก็รักษาเรื่องพยาธิด้วยนะจ๊ะ แพงค่ะอันนี้แปดร้อยกว่าดอล กระตุกเป็นเงินไทยกับประมาณหมื่นกว่าบาทนะจ๊ะ เนี่ยกระปุกเดียว อันนี้ก็เป็น อ่ารักษาพยาธินะจ๊ะ จะเป็นคิ้วๆขึ้นน้ำมันจ้ะ ก็จะเป็นที่สเปรย์ยาแล้วก็มีเข็มฉีดยานะจ๊ะ ส่วนอันนี้ต้องเก็บไว้ในที่ที่มีความเย็นนะคะ อันนี้เป็นบล็อกน้ำแข็งนะคะบล็อกน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็น seven in one นะคะ ก็คือรักรักษาป้องกันเจ็ดอย่างในหนึ่งเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งบำรุงบำรุงเลือดบำรุงน้ำนม แล้วก็รักษาพยุงพยาธิต่างๆ ทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกนะคะ นี้เราจะฉีดคุณแม่เนี่ยเราจะฉีดอ่า สองจุดห้า อ่า มิลลิลิตร นะจ๊ะ อุปกรณ์การทำงานของข่อยมื้อนี้ก็จะมีถุงมือ แล้วก็กรรไกรนะคะ ไว้ตัดขนหาง
Still. Right. Right, so
ก็จะตกแต่งขนหางให้คุณแม่ แล้วก็สเปรย์ยาให้คุณแม่แม่ฉีดอ่าวัคซีนบำรุงให้คุณแม่นะจ๊ะ
Tail.
น้อยแท้
Go and just have a look at her feet too.
Yeah, okay.
Okay.
นี่ลูกสาวค่อย
ค่ะวัวตัวไหนที่เสร็จเรียบร้อย ได้วัคซีนครบแล้วก็สเปรย์ยาครบแล้วก็จะเขียนหมายเลขหรือว่า number เขาลงแล้วก็มาติ๊กติ๊กตามช่อง
Yep.
แบบนี้เลยจ้า
จึ๊บจึ๊บจ้ะขี้ที่หางเยอะมากจ้ะ ต้องตัดให้เขาด้วย ทำความสะอาด อันนี้ไม่ใช่ของขลังวัดไหนนะจ๊ะนี่ ขี้วัวจ้ะนี่ถ้ามันจับขนหาง หลายๆ มันก็จะแข็งแบบนี้แล้วมันก็จะจับเต็มหางนะคะงัวพันธุ์แองกัสเพิ่นมักจะถ่ายเหลวแล้วก็จับเป็นก้อนแบบนี้ มันบ่สวยงามเราต้องตัดแต่งจ้ะ ต้องบอกว่างัวพันธุ์แองกัสเพิ่นจะถ่ายเหลวนะคะแล้วก็เวลาเพิ่นถ่ายเพิ่นจะบ่ยกหางขึ้นคืองัวบ้านเฮานะคะ เพิ่นก็จะถ่ายอ่าเรี่ยราดมันก็จะติดนำโคนหางนำตรงก้นนะคะ จ้ะถ้าเป็นตัวเมียเราก็จะเล็มตรงจิ๋มให้น้องเขาด้วยนะจ๊ะเพราะว่าอ่าเวลาเขาถ่ายมันก็จะติดอยู่ตรงขนตรงนั้นแล้วมันก็จะทำให้เขาหนักถ้านานไปมันจะแข็งแล้วมันก็จะทำให้มีหนอนมีแมลงวันมาตอมมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของน้องๆจ้ะปีนี้เราใช้แท็กสีแดงจ้ะ S ก็คือ steer steer ก็คือวัววัวตอนนะจ๊ะเราจะขายในราคาวัวตอนเราจะไม่เอาเป็นพ่อพันธุ์นะจ๊ะเพิ่นจะเอาหนังยางรัดไข่ออกให้เป็นงัวตอนนะจ๊ะข้างล่างก็จะเป็นสายพันธุ์พ่อแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์แม่ number ของแม่อันนี้ number ของพ่อนะคะตัวนี้เพิ่นเป็นฝาแฝดพี่น้อง <laughs> เพิ่นเป็นฝาแฝดแต่เพิ่นบ่ถูกลักษณะที่จะเอาไว้เป็นวัวพ่อพันธุ์นะคะเฮาก็เลยต้องตอนเฮ็ดเป็นงัวตอนนะจ๊ะทุกคนแบบนี้นะคะจะทำเป็นงัวตอนจ้ะหนังยางอันนี้เป็นเครื่อง Normally they stand hand they feel good <laughs> you touch it's not ประมาณสองอาทิตย์ไข่เขาก็จะหลุดเองค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้พัฒนันก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาเบิ่งคลิปที่เขามาให้กำลังใจพัฒนันในทุกๆคลิปนะคะทุกคนค่ะหวังว่าพี่น้องทุกคนก็สิมีความสุขเนาะพี่น้องพัฒนันก็เต็มใจนำเสนอเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า